ป่าขาว
ก็สามารถ อืม เด็กเดียวกันเหรอคุณซัน
ไม่น่าจะใช่
ไอ้สัตว์เด็กอะไรปลาดำ
ป่าขาวป่าดำ
ก็ผมเล่นไม่เป็นนะดิ
เล่นตีน้องเล่นเลยพอใจ
แล้วลำมั่วเลยมันมีให้กดอะไรที่กดหมดอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละวิธีการเล่น
แล้วก็ไปก่อนเนาะ
<laughs>
อ่านไหมอ่านสักนิดไหม ที่เลือกใบนี้ขึ้นมือโอเค
นี่ก็สวยดีนี่
โชว์การ์ดนี้ เพื่ออัญเชิญการ์ดนี้
อะไรนะ
และใช้ความสามารถ ฟิวชั่น ฟิวชั่นใครอ่ะ
เด็กโซเว่ มันมีฟิชชั่นด้วยเหรอ
ยันอะไร
<laughs> ฟิวชั่นใครอ่ะ อันนี้
ฉันด้วย
แบบนี้
อะไรนะ
บอริฟิวชั่นซิงโครวมกันอ่ะ
อืม
ใช่แล้วมันไม่ใช่เด็กนั้นยังไงล่ะ
อะไรนะ
ที่อัญเชิญ
เฮ้ยปลาดำกลายเป็นปลาดำไปแล้ว
นี่ คือที่เล่นไม่เป็นอ่ะ <laughs> เออที่เล่นไม่เป็นอ่ะขอโทษอะไรนะ
เรื่องมันน่าสนุกอยู่นะไม่ได้ไปดูเลยเรื่องเป็นไง
จริงเหรอมีในเรื่องไวท์เฟอรี่ด้วย
เรื่องอะไร
เรื่องมันเขาบอกสนุกอยู่นะอนิเมะเรื่องหนึ่งเลยเขาว่าอย่างนั้นนะไม่รู้จริงหรือเปล่า
ใช่เหรอ เปิดมาจะมีเจ้าเวทสีขาวโผล่มาเนาะ
พี่ขอ
อะไร กระดาบเลย
เจ้าเวทสีเจ้าเวทสีขาว
กระดาบ
ไอ้เหี้ย
ไปยิงอะไรวะ
จะมาดอยไอ้เหี้ย
อ๋อเอาไปเอาไป
กระดาบไปสัตว์
เพื่ออะไรวะ เพื่อเซตการ์ด อ่านี่ แล้วก็จบเทิร์น
เลย
หนึ่งหกเจ็ดสามโอเค
อะไรอะไรรหัสอะไร
หนึ่ง หกเจ็ดสามหน้าเซิร์ฟเนาะ
จะอะไร
เจอหลัง
เซิร์ฟคีไรเจนซี่
นะ เดี๋ยวนี้
กูจะดูไว้เนาะเวลาเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนมันเกิดตอนไหนเงี้ยก็เลยพยายามไปตี
เออ นั่นเลย
เจ็ดหก
อ่าเดี๋ยวการไปขออะไรหน่อยอ่ะ
จำไว้นะ นี่
ทุ่มเทจริง
เอาละให้เวลาอ่าน ถ้า ถ้าใบนั้นมันเป็นบ้าไม่โลกขึ้นมานี่หาอะไรไม่ได้
อือฮึ น่าจะมีละมั้ง
ไม่คิดว่าลนเนาะ
ที่สามารถซิงโครอะไรได้บ้างเนี่ยนี่แล้ว
เฮ้ยเรื่องเหี้ยอะไรมง
แล้วก็เลย ต่อย
มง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 คือเรื่องอะไรวะ
ตัวอะไรอ่ะ
ผมไม่กล้า
ดาร์คสกอร์เปียนอ่ะ
ไม่ใช่โมมากาไอ้เหี้ย
เจอกัน ต่อย นี่เน่ นี่เน่
เออ ไก่ที่
ไปเลย
โอ้ยน้องพัฒนาเนาะ
ทำอะไรได้ สเปเชียลซัมมอนฟิวชั่นมอนเตอร์ เปิดโชว์สี่ฟิวชั่น เป็นซิงโครสองใบด้วยโอ้โห สุดยอดไปเลย
เออ
เพื่ออัญเชิญการ์ดเอสอาร์ได้ไหม เอามาดีกว่า
หัวใจเนาะตัวอะไรนะ
เซนอาคามิน่า
โอ้ย ไอ้นี่มีปะเนี่ยไอ้นี่มันเด็กไอ้นี่มันนี่วะ
ไม่เลย
สเปเชียลซัมมอนอ๋อ
อะไร ดูแล้วนี่มันอะไร
โอ้
ไม่ใช่เนาะเด็กใครก็ไม่รู้
ไอ้นี่มันของเด็กไอ้นี่ไอ้ที่มันเป็นไอ้การ์ดเวทโล่อะไอ้ที่มันถือโล่การ์ดเวทที่เป็นรูปโล่สีแดงอะ
โอ้ยแล้วตีได้เลยปะเนี่ย แล้วตีเลย
อุ้ย
ชนะเลยนี่
ชนะแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้การ์ดใบนี้แม่งเท่ว่ะไอ้เหี้ย
เท่จังเลยสวยมากเลยเล่นยากจังเลย
แม่งเหมือนมันเหมือนป้อมปืนเลย
มันไม่ลำอย่างนี้ด้วยน้องพี่ลำแบบคนเถื่อนเลย
หมวยวัด
ที่จริงมันเป็นการ์ดเวทฟิวชั่น
เออไม่เล่นอะไรทั้งนั้น